สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาหาตัวตนกันนะคะ หลายคนนะคะน้อยใจว่าทำไมฉันเป็นคนที่ไม่มีความสามารถ ไม่มีเรื่องอะไรที่ถนัด ไม่รู้ว่ารักอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าชอบอะไร ทุกคนมีทักษะที่เป็นตัวของตัวเองเสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาทักษะเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร คุณคิดดูเอานะคะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ณตอนนี้ ได้ทำให้คุณมองเห็นศักยภาพของตัวคุณเองบ้างไหม ถ้าคุณยังหาตัวตนของตัวเองไม่เจอนะคะ ครูแนะนำนะคะว่าให้คุณสังเกตตัวเองบ่อยๆนะคะ ว่าเมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณอยากทำอะไรในทุกวัน มีเรื่องอะไรที่คุณสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่า หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วเราจะไม่ยอมแพ้ที่จะทำมันแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหน นั่นล่ะค่ะ คือสิ่งที่เป็นตัวคุณแล้วล่ะ อย่าเพิ่งไปด้อยค่าของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองไม่เก่งอะไรสักอย่าง ครูเชื่อนะคะ ว่าในตัวตนของทุกคนมีสิ่งที่ดีซ่อนอยู่เสมอ